เอ่อ ผมอยากกินอุด้ง เอาอุด้งกับไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์ได้ไหมครับ อะ เอออุด้งกับแกงกะหรี่เนี่ยก็ไม่เลวนะครับ หอมจัง อะขขอโทษนะครับ เลื่อยยนต์มันทะลุผ่านผิวหนังของผมด้วย เสียเลือดมากไปหน่อย เหมือนจะเป็นภาวะโลหิตจางนะครับ ปีศาจที่ผมเลี้ยงมามันยอมแลกชีวิตกลายเป็นหัวใจของผมนะครับ เหลือจะเชื่อใช่ไหมครับ ขนาดตัวผมเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย การที่โปจิตะจะยอมตายเพื่อผมนะ จะจริงเหรอครับ ยอดไปเลย มันช่างวิเศษจริง อะ อุด้งอุด้ง อะ อืม เอ่อ ขอผมกินเลยได้ไหมครับ ได้ครับ เออเออ ไม่ได้ครับ อาม อืม อืม ห้อง อาม อืม แล้ว คุณชื่ออะไรเหรอครับ คุณมากิมะเนี่ย คุณมากิมะชอบผู้ชายแบบไหนล่ะครับ เอ่อ เดนจิคุงเนี่ย เอะ หมายถึง ผมน่ะเหรอ